สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณอย่างสูง ที่ติดตามนะครับ อันนี้นะครับได้นำ พระหล่อพระพุทธนะครับ ฐานสามขานะครับเนื้อสำริดนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ น่าจะสร้างในสมัย อยุธยานะครับ ดูความเก่านะครับ อายุของพระนะครับผ่านการใช้ สำหรับ ห้อยคอนะครับ หรือประดิษฐานนะครับ ที่หน้าหิ้งนะครับหรือ หน้ารถนะครับ พุทธคุณนะครับเด่นในด้านเมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และความเจริญก้าวหน้าของหน้าที่การงานนะครับของตัวเองนะครับ ถึงอำนาจวาสนาอีกด้วยนะครับ ราคาการเล่นหานะครับอยู่ในหลักพันนะครับ ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับ ไม่แพงนะครับ เนื้อนะครับ เรามาดูความเก่านะครับอายุของพระนะครับ ครับ หน้ามีตามีจมูกนะครับ สวยๆนี่ หลายๆพันนะครับ เราเอาแค่นั้นดีกว่านะครับ บูชาพุทธคุณนะครับ หรือใครสนใจนะครับ ต่อได้นะครับ สองอ่า สองพันห้านะครับ ถ้าคิดจะเอาไปบูชานะครับ ภาพน่าจะน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ ครับตันแถงระบายนะครับกันล่อสวยนะครับ เก็บงานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับช่องช้างเผือก Official นะครับ สวัสดีครับ